สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ อากาศเปลี่ยนนะคะ สิ่งหนึ่งที่ตามมากับผิวนั่นก็คือเกิดอาการผิวแห้งนะคะ ซึ่งหลายๆคนที่เจอแน่นอนนั่นก็คือมือของเรานั้นนะคะ เหี่ยวกว่าอายุนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะช่วยได้แน่นอนเลยค่ะ การที่มือเหี่ยวกว่าอายุเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองมากๆเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีแก้มือเหี่ยวแห้งกร้านแบบง่ายๆทำเองกันได้เลยค่ะ แต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะ นั่นก็คือการทำน้ำมันนวดมือนะคะ ซึ่งน้ำมันนวดมือสูตรนี้ทำเองง่ายมากๆ ของทุกอย่างอยู่ในครัวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
นี่นะคะ เราจะเห็นอย่างนี้ใช่ไหมเราให้เตรียมน้ำนะคะ ไว้สองอัน ลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ล้างให้สะอาดเลยค่ะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ ล้างให้สะอาดเลย นะคะ ทีนี้นะคะ เรา ตัดครึ่งอย่างนี้ เดี๋ยวนุกจะให้ดูว่ายางมันอยู่ตรงไหนนะคะ โอเค ยางเนี่ยมันจะอยู่ตรง อันนี้โฟกัสเห็นป่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ มันจะเห็นไหมตรงนี้ยางนะคะ มันจะอยู่ตรงเนี้ยเมือกเมือกนี้ไม่ใช่ยางนะ ยางเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ นะคะ อันนี้เราก็ตัดยางจะเป็นแบบ เนี่ยเห็นไหม นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดกันกันนะคะ ค่ะไอ้นี่มันเมือกเมือกมันก็โอเคได้นะ แต่ยางมันจะอยู่ตรงนี้ เราต้องแช่นะคะ น้ำตรงนี้จะจะนะคะ ถ้าเกิดเอามือโดนลงไปเนี่ยจะคันมากๆ เพราะยางว่านหางจระเข้นะคะ ทีนี้เราก็จะตัด ด้านข้างนี้เรา นะคะ แต่อันนี้เราไปทำเซรั่ม ซึ่งเราจะใช้ทั้งเซรั่มใส่ใส่เอ่อรักษาหนังศีรษะนะคะ นะคะนะ เราก็เลยใช้ทั้งอันนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปทำเซรั่มนะคะ เร่งหนังศีรษะกันนะคะ โยนทิ้งไว้อีกอันเลยนะ เราก็แช่ ล้างใบให้ดีนะคะ เพราะเดี๋ยวเราไปทำเซรั่มกันนะคะ ต้องเตรียมนะคะ อย่างแรกก็คือในส่วนของว่านหางจระเข้นะคะ แล้วก็น้ำมันมะพร้าวหนึ่งถ้วยตวงนะคะ อันนี้คือมันเป็นไข่แล้วเนาะ แล้วทีนี้นะคะ เราจะหั่นว่านหางจระเข้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็จะหั่นว่านหางจระเข้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ เห็นไหมมันจะมีเมือก นะคะ หั่นไปนะคะ หั่นไปนะคะ นะคะและเทนะคะ เทน้ำ น้ำมันมะพร้าว นะน้ำมันมะพร้าวนี่คือสกัดเย็นแล้วช่วงนี้เห็นไหม มันก็จะนั่นนะ แล้วก็ใส่ว่านหางจระเข้ลงไปค่ะ และเดี๋ยวเราไปตั้งไฟนะคะแต่ว่าเราจะตั้งไฟโดยตรงไม่ได้นะคะไม่งั้นว่านหางจระเข้ก็จะไม่ทำงานได้เต็มที่แล้วก็ประสิทธิภาพของวิตามินอ ีนะคะรวมถึงสรรพคุณของว่านหางจระเข้ก็จะหมดไปเราต้องตั้งเป็น double นะคะเดี๋ยวนี้จะตั้งเป็น double นะตรงนี้นะคะให้เดือดก่อนนะคะ แล้วถึงจะเอาว่านหางจระเข้ที่เตรียมไว้ลงไปนะคะแล้วก็ตั้งไปประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีรอมันเดือดค่ะ ทีนี้พอน้ำเดือดนะคะให้เราตั้งไปนะคะ แล้วก็ คนนะคะ ไปอีกห้าประมาณสิบนาทีนะคะ สิบนาทีนะคะ ค่ะเราจะเห็นว่าสารสกัดเริ่มขึ้นมาเห็นไหมเป็นฟิล์มเห็นไหมคะบางๆอันนั้นนะคะซึ่งเราจะต้อง อ่าให้ว่านหางจระเข้นะคะเปลี่ยนสีจากสีเขียวนะคะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะคะซึ่งอันนี้เรายังไม่ได้นะคะต้องรอไปเรื่อยๆนะคะ พลิกไปพลิกมาอย่างเงี้ยนะคะเพื่อให้ได้สารสกัดที่ออกมาอย่างเต็มที่นะคะ ค่ะทีนี้พอเราได้ลักษณะอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะเราเทเอาเฉพาะน้ำมันค่ะ
ค่ะจะเห็นได้ว่านะคะน้ำมันนวดมือสูตรนี้นะคะมีส่วนผสมหลักๆคือน้ำมันมะพร้าวนะคะและนะคะอีกอย่างหนึ่งคือว่านหางจระเข้ค่ะซึ่งว่านหางจระเข้นี้นะคะดีอย่างไรค่ะว่านหางจระเข้นะคะจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังบริเวณมือมากๆค่ะซึ่งนะคะจะเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวล็อกผิวทำให้ผิวไม่แห้งกร้านเหมือนเติมน้ำให้กับผิวนะคะและที่สำคัญนะคะช่วยให้ผิวนะคะบริเวณมือตึงนะคะเต่งตึงขึ้นง่ายๆนั่นเองค่ะและนะคะว่านหางว่านหางจระเข้นะคะจะช่วยลดริ้วรอยได้นะคะว่านหางจระเข้มีส่วนช่วยในการชะลอริ้วรอยผิวหนังอ่อนคล้อยซึ่งมีผลจากผิวที่แห้งกร้านโดยว่านหางจระเข้นะคะจะช่วยผิวเรานั้นอิ่มน้ำและกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์นั่นเองค่ะส่วนน้ำมันมะพร้าวนะคะเป็นไอเทมที่หาง่ายมากๆในบ้านเรานะคะเป็นไอเทมที่ควรมีติดบ้านเลยนะคะเลยคือเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะและมีวิตามินอ ีสูงทำให้ริ้วรอยจางลงนั่นเองค่ะวิธีการนะคะเราหลังจากล้างมือนะคะก่อนนอนหรือจะลงครีมทุกครั้งนะคะให้นวดนะคะน้ำมันว่านหางจระเข้นี้ลงไปที่บนมือนะคะและใช้ครีมบำรุงตามนะคะและที่สำคัญถ้าเหี่ยวมากๆเลยนะคะแนะนำให้ใส่ถุงมือนอนนะคะแต่เชื่อนะคะหลายๆคนไม่ชอบนะคะและที่สำคัญนะคะหลายคนลืมทาครีมกันแดดบริเวณมือนั่นเองค่ะนะคะก็เป็นอะไรที่ ง่ายมากๆเลยนะคะ ซึ่งคลิปหน้านะคะจะมาสอนนะคะ วิธีกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ บริเวณมือโดยที่ไม่ต้องพึ่งคลินิกศัลยกรรมเสริมความงามกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กันเลยจ้ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ